Concepts ของซาตานเป็นการ double cut ข้างบนออก สอง ชิ้น จะเป็นได้เขาของซาตานออกมานั่นเอง
ที่ลองเป็นเพลงของ เอ ซี ดี ซี เป็น hard rock
อ่า
อ่าแบบว่าสะใจมากได้กลิ่น sound แบบยุคนั้นเลย
ครับสวัสดีครับผมพบกับเราอีกครั้งกับรายการ Marathon Music Review นะครับอาจจะเห็นว่าวันนี้ผมมาคนเดียวผมเหงาๆนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปของเรานะครับ จะเห็นว่ามีคนมาเล่นกีตาร์ให้เราฟัง สอง คลิปแล้วครับผมกีตาร์ไฟฟ้าครับบอกเลยว่าพี่คนนี้เล่นเก่งมาก อาจจะเห็นหน้าเขาไม่ชัดนะครับ แต่วันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วครับผม คนนี้เลยครับพี่โน่ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่รบกวนพี่แนะนำตัวให้คนดูรู้จักนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อโน่นะครับ ต่อไปก็จะมาช่วยให้ความรู้ทางช่อง Marathon Music ครับผม
ครับผม อี พี ที่แล้วผมเล่าเรื่อง Les Paul ไปแล้วพี่ อี พี นี้แบบเป็นไงบ้างเล่าเรื่องอะไรดี
ถ้าพูดถึง Les Paul แล้วที่ขายไม่ได้ก็ต้องเป็น เอส จี ครับผม
โอ้ เอส จี นี่แบบทรงนี่แบบล็อกจ๋าๆเลยนะคนดูนี่พลาดไม่ได้เลยครับผม
ครับ ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกันเลยกับ Epiphone เอส จี Special วี อี ครับ
ครับผมไปดูกันเลยครับ กับตัวนี้เลยครับผม Epiphone ตัวนี้ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับผมแต่ต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทรง เอส จี เนี่ยเป็นกีตาร์อีกทรงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ครับ เห็นศิลปินหลายๆคนเลยนะครับที่ใช้ทรงนี้
โอ้อย่าง เอ ซี ดี ซี ที่แบบสายล็อกทุกคนต้องรู้จักก็ใช้ทรงนี้ครับผม
ครับ แล้วก็จะมีจิมมี่เพจแห่งวง Led Zeppelin แต่อันนั้นจะเป็น เอส จี แบบสองหัว
อ่าอันนั้นจะเป็น เอส จี พิเศษครับผม
ครับ แล้วก็มีวงล็อกในประเทศไทยหลายๆวงก็ใช้นะครับ
โอ้ยหลายคนมากครับผมสำหรับเมืองไทยเนี่ยอย่าง Body Slam Sweet Mullet แล้วก็ Crash เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งนั้น
ครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เอส จี ถึงถูกออกแบบให้เป็นทรงแบบที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อ่าถ้ามองมุมนี้อาจจะไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าถ้าลองมุมนี้จะรู้นะครับว่ามันมาจากทรงของซาตานนั่นเอง
ครับ
Concepts ของซาตานเป็นการ double cut ข้างบนออกสองชิ้นจะเป็นได้เขาของซาตานออกมานั่นเอง
ครับ กีตาร์ทรง เอส จี เนี่ยถูกผลิตคิดค้นโดยบริษัท Gibson นะครับ ออกจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง และหลังจากที่วางจำหน่ายปุ๊บ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่ยุคนั้นเลย
โอ้เรียกว่าขายดิบขายดีเลยเพราะว่ามันราคาถูกกว่า Les Paul แล้วก็น้ำหนักเบากว่า Les Paul ครับผมเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนถ่ายเป็น Rock and Modern ครับผมสำหรับยุคนั้นเลย
ครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่สงสัยนะครับว่า Les Paul เป็นยังไงก็สามารถตามเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้นะครับผม
ครับผมส่วนสเปคของเจ้า Epiphone เอส จี Special วี อี ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็น Epiphone เอส จี Special วี อี นะครับเป็นทรง เอส จี อย่างแน่นอน
ครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะถูกพัฒนามาจาก เอส จี ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเคลือบสีแบบด้านนะครับผม
ครับผมแต่ยังคงความวินเทจไว้เหมือนเดิมครับแต่เรามีให้เลือกตั้ง ห้า สีนะไม่ว่าจะเป็น Cherry Ebony Cherry Sunburst Vintage Sunburst แล้วก็สี Walnut ครับผม
ในส่วนของสีที่นำมาให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็จะเป็นสี Vintage Sunburst นะครับผม
สวยมากผมบอกเลยเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันดีกว่านะครับไปเลยครับเริ่มที่ตัว body กันแบบเช่นเคยนะครับ body จะเป็นไม้ poplar ครับผมแต่ว่าตัวนี้จะมี finish ด้วยนะครับ finish ด้วยไม้มะฮอกกานีแบบบางๆเลยครับผมทำให้เสียงมีความหนานวลของน้ำเสียงมากขึ้นครับผม ส่วนคอเป็นไม้โอกุโมนะครับ ทรง slim taper ดีครับ เป็นการเลียนแบบกีตาร์ในยุคปี หกสิบ ครับผม เชื่อมคอแบบ bolt on ครับผม ความยาวสเกลที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ fret มีจำนวน ยี่สิบสอง fret ครับ เป็นไซส์ medium jumbo ตัว Pick Up เนี่ยจะให้มา สอง แบบนะครับ ตัวแรกตัวบนเนี่ยจะเป็น Pick Up Epiphone หกร้อยห้าสิบ อาร์ Humbucker ส่วนตัวล่างจะเป็น Epiphone เจ็ดร้อย ที Humbucker ครับผม volume ให้มา สอง ตัวนะครับ เป็นหนึ่ง volume หนึ่งโทนครับผม ตัว Selector ให้มา สาม ทางครับ เราจะเล่นตัวบน ตัวล่าง หรือว่าเล่นคู่เนี่ยเลือกตามสบายครับผม เป็นไงครับพี่สำหรับสเปคตัวนี้ได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ถือว่าน่าสนใจมากเลยครับ เดี๋ยวยังไงขอไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับผมไปเลยครับ
Back in black! I hit the sack! I've been too long, I'm glad to be back. Yes, I let loose from the noose. That's kept me hanging about. I've been looking at the sky 'cause it's getting me high. Forget the highest 'cause I never die. I got nine lives, cat size. I'm kissing every one of them another one. I'm back. Yes, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. I'm back. Back. I'm back in black. Yes, I'm back in black.
ได้ยินกันมาแล้วครับสำหรับตัวนี้ Epiphone เอส จี Special วี อี โหล็อกมากๆครับผมที่ได้ยินไปเมื่อกี้
อืมครับใช่ครับที่เล่นก็รู้สึกแบบไม่ผิดหวังเลยเมื่อกี้ที่ลองเป็นเพลงของ เอ ซี ดี ซี เป็น Hard Rock
อ่า
อ่าแบบว่าสะใจมากได้กลิ่น sound แบบยุคนั้นเลยอ่ะ
สายล็อกรู้จักอยู่แล้วเพลงนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาแล้วเรื่อง
ครับผม
touching เหรอพี่เรื่องการจับการอะไรครับถือว่าโอเคไหมตัวนี้
อืม สำหรับตามสเปคใช่ไหมครับที่บอกว่าเป็น
ใช่
slim D อ่าเป็นทีม
ใช่ Slim Taper ดีอ่า
อะไรสักอย่างอ่า นั่นแหละก็เพิ่งครั้งแรกนะครับเพิ่งเคยจับคอแบบวินเทจก็รู้สึกว่ามันเล่นง่ายดีแบบว่าแบนดีอ่ะ
ถือว่าใช้ได้นะครับทรงทรงคอแบบนี้ด้วยความที่แบบว่าแล้วน้ำเสียงครับเอาไปเล่นแบบแบบอื่นได้ไหมนอกจากล็อกเนี่ยเพราะว่ามันมาทางล็อกแล้ว
นั่นแหละใช่ใช่ครับ อืมก่อนหน้านี้แอบลองเสียง clean อยู่เหมือนกันอ่าก็รู้สึกว่าเสียงใสนะครับก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่า character เสียงก็จะมีความพุ่งแผดกว่าอ่า
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าตัว character ของ เอส จี จะเป็นจะมีความแบบเสียงพุ่งแผดอยู่แล้วมากกว่าทาง Les Paul เขาแต่ว่าจริงๆการเลือกเนี่ยต้องลองไปฟังเองครับว่าเราจะชอบตัวแบบไหนอะไรไงตัวเนี้ยต้องไปลองดูจริงๆครับ สำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ Epiphone เอส จี Special วี อี สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านขอนแก่นมาราธอนของเราเลยราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท ไม่ใช่ครับผมเราขายเพียง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นครับผม
อืมราคาถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับสเปคที่ได้แล้วก็คุณภาพสินค้าเนี่ย
อ่าใช่เลยครับผมมือใหม่นี่เล่นได้จนเก่งครับแต่ฝึกตามสบายครับผมตัวนี้ ถ้าใครสนใจเรื่องเครื่องดนตรีหรือว่ากีตาร์เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Marathon Music Center นะครับหรือว่าขอนแก่น Marathon Music Center ครับผมรบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ